ในห้วงเวลาที่จักรวาลเริ่มขยับเปลี่ยนทิศคลื่นพลังแห่งบุญเก่าที่สั่งสมมาแต่อดีต เริ่มกระเพื่อมขึ้นมาอย่างช้าๆเพื่อเตรียมส่งต่อความมหัศจรรย์ให้แก่ผู้ที่รอคอยโชคชะตาอันยิ่งใหญ่ และในช่วงจังหวะดาวแห่งทรัพย์ดาวแห่งลาภะและดาวแห่งความพลิกผันโคจรเข้าเรือนมงคลประจำชีวิต นั่นคือสัญญาณสำคัญที่บ่งบอกว่าดวงของคุณกำลังจะเปิดสู่มิติใหม่ของความมั่งคั่งดวงของคุณไม่ได้เป็นเพียงแค่ดวงโชคดีธรรมดาแต่เป็นดวงของผู้ที่กำลังจะเปลี่ยนสถานะจากปุถุชนธรรมดาสู่การเป็นมหาเศรษฐีหน้าใหม่แบบไม่ทันตั้งตัว นี่คือช่วงเวลาแห่งการคืนกลับของบุญวาสนาที่เคยให้ทานเคยช่วยเหลือเคยไม่หวังผลตอบแทนใดๆทุกสิ่งเหล่านั้น กำลังเบ่งบานออกเป็นความโชคดีอย่างยิ่งใหญ่ และในช่วงเวลานี้ดาวแห่งโชคลาภจะเข้ามาเปิดประตูทรัพย์ให้กว้างขึ้นคุณจะเห็นตัวเลขบางตัวแล้วรู้สึกสะดุดตาคุณจะฝันแปลกๆแล้วตื่นมาพร้อมกับสัญญาณบางอย่างที่บอกไม่ถูกทุกอย่างที่เหมือนบังเอิญกำลังจะเชื่อมโยงคุณเข้าสู่ความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ไม่มีคำว่าบังเอิญสำหรับโชคที่กำลังจะเกิดขึ้นมีแต่คำว่าถึงเวลาแล้ว ดวงของคุณคือดวงที่ดาวแห่งทรัพย์จับมือกับดาวแห่งฟ้าใหม่ปลดปล่อยคลื่นพลังที่ทำให้คุณดึงดูดตัวเลขแห่งโชคลาภตัวเลขที่คุณมองผ่านกลายเป็นตัวเลขแห่งโชคตัวเลขที่คุณได้ยิน โดยไม่ตั้งใจกลับกลายเป็นรหัสลับของจักรวาลที่เตรียมมอบเงินทองให้คุณแบบเหนือคาดฝัน ใครบางคนจะกลายเป็นเศรษฐีในชั่วข้ามคืนใครบางคนจะเปลี่ยนแปลงชีวิตจากคนธรรมดาเป็นคนที่ถูกพูดถึงทั้งประเทศ และหากคุณได้อ่านมาถึงบรรทัดนี้จงเชื่อว่าจักรวาลกำลังพาคุณเดินมาเจอข้อความนี้ไม่ใช่เพราะความบังเอิญแต่เพราะคุณคือหนึ่งในผู้ที่ฟ้ากำลังเลือก ให้ได้รับโชคครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิต ราศีกันย์ เวอร์โก ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 23 สิงหาคม ถึง 22 กันยายนมักเป็นคนเจ้าระเบียบรอบคอบมีเหตุผลใส่ใจรายละเอียด ช่างวิเคราะห์และชอบความเรียบร้อยพวกเขามีความสามารถในการวางแผนระยะยาวมีความซื่อสัตย์ และเป็นคนที่ทุ่มเทต่อหน้าที่อย่างจริงจังด้านลึกในใจยังเป็นคนที่อ่อนไหว และแคร์ความรู้สึกผู้อื่นแม้ภายนอกจะดูเข้มแข็งสำหรับการทำนายดวงของชาวราศีกันในแต่ละช่วงอายุจะมีความแตกต่างกันตามประสบการณ์ชีวิตพลังดาว และวาระแห่งกรรมที่ส่งผลต่อชะตาชีวิต ช่วงอายุ 15-25 ปี ด้านการเงิน เป็นช่วงที่ต้องเรียนรู้เรื่องการจัดการเงินอย่างมากมักมีรายรับจากเงิน ที่ผู้ปกครองให้หรือจากการทำงานพาร์ทไทม์ไม่ใช่ช่วงที่เงินทองจะไหลมาเทมาแต่มักมีโอกาสฝึกฝนการเก็บออมเริ่มต้นเรียนรู้ว่าเงินมีคุณค่าอย่างไรหากสามารถควบคุมการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยได้จะสามารถวางรากฐานทางการเงินที่ดีในอนาคตได้ ด้านการงาน อยู่ในช่วงเริ่มต้นการศึกษาหรือเพิ่งเข้าสู่ตลาดแรงงานชาวกันในวัยนี้มักมีความรับผิดชอบสูงกล้าคิดกล้าทำและมีความสามารถในการวิเคราะห์ที่ดีจึงเป็นที่จับตามองของผู้ใหญ่เป็นวัยที่ควรเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้มากสะสมความรู้และทักษะเพราะจะเป็นจุดตั้งต้นของความก้าวหน้าในอนาคต ด้านโชคลาภ โชคลาภในช่วงวัยนี้มักมาแบบไม่แน่นอนส่วนใหญ่จะได้โชคจากคนใกล้ตัวหรือจากความช่วยเหลือของผู้ใหญ่บางครั้งอาจมีดวงได้ลาภลอยจากกิจกรรมสนุกๆเช่นการชิงโชคหรือการสอบแข่งขันได้ผลดีแต่ไม่ใช่ดวงที่เสี่ยงโชคได้บ่อยนัก ด้านความรัก เป็นวัยที่เริ่มเรียนรู้เรื่องความรักความสัมพันธ์ อาจมาแบบไม่มั่นคงมีโอกาสเจอรักแรกหรือรักที่ทำให้เรียนรู้มากกว่ามีความสุขมักเจอความสัมพันธ์ที่ต้องการเวลาเรียนรู้และเติบโตมีโอกาสผิดหวังแต่ก็เป็นบทเรียนสำคัญในการพัฒนาจิตใจ ด้านชีวิต ชีวิตยังอยู่ในช่วงค้นหาตัวเองกำลังสร้างตัวตนและทิศทางในชีวิต เป็นวัยที่ต้องตั้งเป้าหมายอย่างชัดเจนเรียนรู้จากความผิดพลาดและปลูกฝังนิสัยที่ดีจะส่งผลต่ออนาคตโดยตรงพลังดาวในช่วงนี้มักผลักดันให้กล้าทดลองสิ่งใหม่ๆอย่ากลัวการล้มเหลว ช่วงอายุ 26-35 ปี ด้านการเงิน เริ่มมีความมั่นคงมากขึ้นรายรับมาจากความสามารถของตนเองโดยตรงอาจมีโอกาสก่อร่างสร้างตัวหรือวางแผนทางการเงินอย่างจริงจังเป็นช่วงที่ควรวางแผนการเก็บออมเพื่ออนาคตเริ่มสร้างทรัพย์สิน หรือลงทุนชาวกันในช่วงวัยนี้มักระมัดระวังเรื่องเงินมากขึ้น จึงมีแนวโน้มที่จะมีฐานะมั่นคงในระยะยาว ด้านการงาน เป็นช่วงที่กำลังเติบโตในสายงานมีโอกาสเลื่อนตำแหน่งหรือรับผิดชอบงานสำคัญมากขึ้นชาวกันมีความสามารถในการวางระบบและบริหารงาน จึงได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่ หากเป็นเจ้าของธุรกิจ จะเริ่มเห็นผลของความขยันอดทนเป็นช่วงเวลาที่ควรพัฒนาเรื่องภาวะผู้นำและการบริหารคน ด้านโชคลาภ โชคลาภมักมาจากผลงานหรือความสามารถเป็นหลักมีโอกาสได้รับรางวัลได้เงินพิเศษ หรือประสบความสำเร็จ จากความพยายามระยะยาวไม่ใช่ดวงโชคลาภแบบลาภลอยแต่หากทำดีมากพอมักได้สิ่งตอบแทนเหนือความคาดหมาย ด้านความรัก เป็นช่วงที่ความรักเริ่มเข้าสู่ความจริงจังมักมีโอกาสสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงหรือแต่งงานชาวกันในช่วงวัยนี้มักเลือกคู่ชีวิตจากความมั่นคงมากกว่าความหวือหวาความรักในช่วงนี้อาจไม่โรแมนติกนักแต่เต็มไปด้วยความเข้าใจและการสร้างชีวิตคู่ร่วมกัน ด้านชีวิต ชีวิตเริ่มมีเส้นทางชัดเจนมากขึ้นทั้งการงานความรักและเป้าหมายส่วนตัวเป็นช่วงที่มีพลังในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ มีความก้าวหน้าในชีวิตแต่ก็มีความกดดันจากความรับผิดชอบสูงเป็นช่วงชีวิตที่ต้อง balance งานกับชีวิตส่วนตัวให้ดี ช่วงอายุ 36-45 ปี ด้านการเงิน อยู่ในช่วงที่สามารถสร้างความมั่นคงทางการเงินได้เต็มที่มีรายรับที่มากขึ้นจากตำแหน่งหน้าที่หรือธุรกิจที่เริ่มมั่นคงมีโอกาสลงทุนขยับขยายทรัพย์สินหากวางแผนดีอาจเริ่มมีรายได้จากหลายทางแต่ต้องระวังรายจ่ายที่มากขึ้นตามหน้าที่ความรับผิดชอบโดยเฉพาะเรื่องครอบครัว ด้านการงาน เป็นช่วงพีคของความสามารถมีโอกาสเป็นผู้นำเป็นที่ปรึกษาหรือขยายบทบาท ในสายงานของตนเองอย่างชัดเจนอาจได้ดำรงตำแหน่ง ที่มีอิทธิพล หรือมีชื่อเสียงเป็นช่วงที่ต้องใช้วิจารณญาณและวุฒิภาวะในการตัดสินใจเพราะงานที่ทำจะส่งผลกระทบกว้างขวาง ด้านโชคลาภ โชคลาภในวัยนี้มักมาจากการช่วยเหลือผู้อื่น หรือบุญเก่าที่เคยสร้างมาอาจได้โชคจากอสังหาริมทรัพย์มรดกหรือการร่วมลงทุนกับคนสนิท มีโอกาสเสี่ยงโชคได้บ้างแต่ไม่ใช่ดวงหลักชาวกันในช่วงนี้จะได้รับผลจากความขยันและน้ำใจที่เคยมอบให้ผู้อื่น ด้านความรัก หากผ่านการแต่งงานมาแล้วความสัมพันธ์จะเข้าสู่ช่วงที่ต้องการความเข้าใจและการประคองความรักอาจไม่หวือหวาแต่ลึกซึ้งถ้าโสด จะมีโอกาสเจอคนที่เป็นเพื่อนชีวิตจริงๆแต่ต้องเปิดใจให้กว้างขึ้นหลีกเลี่ยงการวิจารณ์หรือจับผิดคนรักมากเกินไปจะทำให้ความสัมพันธ์ยั่งยืน ด้านชีวิต เป็นช่วงชีวิตที่เริ่มมองย้อนกลับและทบทวนความสำเร็จที่ผ่านมาชาวกันมัก เริ่มสนใจเรื่องสุขภาพความสมดุลชีวิต และการใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมายมากขึ้นเป็นวัยที่ต้องจัดการความเครียดและความคาดหวังจากตนเองให้ดี ช่วงอายุ 46-60 ปี ด้านการเงิน เป็นช่วงที่การเงินมั่นคงที่สุดในชีวิตถ้าวางแผนดีมาตั้งแต่วัยหนุ่มสาวจะมีทรัพย์สิน ที่รองรับการใช้ชีวิตได้อย่างสบายมีรายได้จากการลงทุนหรือทรัพย์สินที่สร้างไว้มีโอกาสช่วยเหลือคนในครอบครัวหรือวางแผนมรดกให้ลูกหลานแต่ต้องระวังความใจดีเกินไปที่อาจทำให้สูญเสียทรัพย์ได้ ด้านการงาน แม้จะเริ่มลดบทบาทลงจากตำแหน่งหลักแต่ยังเป็นผู้มีอิทธิพลในสายงานสามารถเป็นที่ปรึกษาให้กับคนรุ่นใหม่ หรือขยายบทบาท ในด้านสังคมการกุศล เป็นช่วงเวลาที่ได้เก็บเกี่ยวชื่อเสียงและความเคารพจากผลงานในอดีต ด้านโชคลาภ โชคลาภมักมาแบบเงียบๆผ่านความสัมพันธ์ หรือบุญกุศลที่เคยสร้างไว้มีโอกาสได้รับข่าวดี จากทางไกลมีคนช่วยเหลือเมื่อเดือดร้อน แต่ต้องระวังไม่พึ่งโชคจนละเลยการวางแผนชาวกันยังคงต้องใช้ความรอบคอบในทุกการตัดสินใจ ด้านความรัก ความรักในวัยนี้เป็นเรื่องของความเข้าใจและการเป็นเพื่อนชีวิตมากกว่าความหวาน ซึ่งมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ ที่ลึกซึ้งกับคู่ครองหรือหากโสด จะพบความรักที่มั่นคง และมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเป็นวัยที่ความรักไม่ใช่เป้าหมายหลักแต่ยังเป็นแหล่งพลังใจสำคัญ ด้านชีวิต เป็นช่วงชีวิตที่เริ่มมองหาความสงบสมดุล และความหมายของการดำรงอยู่ชาวกันในวัยนี้มักหันเข้าสู่ด้านในสนใจธรรมะหรือปรัชญาชีวิตมากขึ้น ต้องดูแลสุขภาพอย่างต่อเนื่อง ใช้ชีวิตอย่างมีสติและถอยห่างจากความวุ่นวายที่ไม่จำเป็น ช่วงอายุ 61 ปีขึ้นไป ด้านการเงิน หากวางแผนมาตลอดชาวกันจะมีเงินพอใช้แบบไม่ลำบากแม้จะไม่มีรายได้หลักแต่ก็มีทุนสำรองมีรายได้จากดอกเบี้ยบำนาญหรือทรัพย์สินเดิม เป็นช่วงที่ต้องใช้เงินอย่างรู้คุณค่าไม่ฟุ่มเฟือย และรู้จักแบ่งปันให้ลูกหลานตามสมควร ด้านการงาน ส่วนใหญ่จะเกษียณหรือหยุดทำงานแล้ว แต่ยังคงมีบทบาทในครอบครัวหรือสังคมในรูปแบบของการให้คำแนะนำ เป็นช่วงที่สามารถถ่ายทอดประสบการณ์ให้คนรุ่นหลังหรือทำงานจิตอาสาเพื่อเติมเต็มจิตใจ ด้านโชคลาภ โชคลาภในวัยนี้จะมาจากลูกหลาน หรือความเมตตาจากคนรอบตัวมากกว่าลาภลอย เป็นช่วงที่ได้รับผลดีจากกรรมดีที่ทำมาในอดีตโอกาสในการรับโชคใหญ่ไม่มากนักแต่ชีวิตจะได้รับความสงบ และความอบอุ่นใจเป็นรางวัล ด้านความรัก ความรักในวัยนี้เป็นเรื่องของความผูกพันลึกซึ้งเป็นมิตรแท้หรือความรักแบบไม่ยึดถือ เป็นวัยที่หากมีคู่ชีวิต ก็จะเป็นเพื่อนแท้แก่กันหากโสดก็จะมีคนรอบข้างที่ให้ความรักแบบบริสุทธิ์ใจ เป็นวัยแห่งการให้อภัยเข้าใจและปล่อยวาง ด้านชีวิต เป็นช่วงปลายของการเดินทางชีวิตชาวกันในวัยนี้มักสะสมประสบการณ์ จนกลายเป็นผู้รู้ผู้มีปัญญาชีวิต ควรมุ่งเน้นการดูแลสุขภาพกายใจความสงบภายในบ้าน และใช้เวลาที่เหลืออย่างมีคุณภาพเป็นช่วงแห่งการคืนสมดุลกับธรรมชาติ และเตรียมตัวสู่สภาวะปล่อยวางอย่างงดงาม